ทาง Sea Group ครับเขามีทีมงานที่ชื่อว่า Sea Insight ครับเป็นทีม Research ทำข้อมูลวิจัย ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นงานวิจัยที่ใหญ่ แล้วก็ลึกที่สุดครั้งหนึ่งในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า สอบถามความคิดเห็นของคนรุ่นใหม่ทั่วอาเซียนเลยนะครับว่าเขาเผชิญกับความท้าทายอะไรบ้าง อะไรคือสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาเป็นปัญหา อะไรคือสิ่งที่เขาอยากจะปรับตัว และอะไรคือสิ่งที่พวกเราสามารถยื่นมือเข้าไปจับมือก้าวไปด้วยกันได้
การที่เราเป็นแพลตฟอร์มถึงคนรุ่นใหม่จำนวนมากเนี่ยเราก็อยากจะเปลี่ยนตัวเองไปเป็นเหมือนแพลตฟอร์มที่ช่วยฟังเสียงของเขาด้วยว่าเขาต้องการอะไรและคิดอย่างไรกับอนาคต ซึ่งแน่นอนปีนี้มันเป็นปีสำคัญเพราะว่ามันมีเหตุการณ์โควิด เราก็เลยคิดว่าอยากมาฟังดูว่าเขาเผชิญกับโควิดเป็นอย่างไรบ้าง เราทำทั้งอาเซียนนะครับรวมทั้งหมดเนี่ยเยาวชนได้ก็ได้
อืม
เจ็ดหมื่น คนนะครับก็ใหญ่พอสมควร
โอ้โหใหญ่มากนะครับ ทีนี้ลองไปดูความท้าทายในผลงานวิจัยไหมครับ เห็นคุณต้นสนใช้คำว่า ทรี ดี ฮะ สามมิติ
ก็คือมีเรื่องของ disruption มีเรื่องของ downturn นะครับก็คือเรื่องของ demand นะครับ แล้วก็เรื่องของ deficit นะครับ
ครับ
เอาเรื่อง disruption ก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
แบบสำรวจเราค้นพบนะครับว่า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับของคนรุ่นใหม่ที่เราถามเนี่ยบอกว่าช่วงการทำงานก็ดีการเรียนก็ดีเนี่ยเป็นไปได้อย่างยากลำบากนะครับ มีความติดขัด อันนึงเลยที่ผมว่าเป็นเซอร์ไพรส์เหมือนกันก็คือว่านำโด่งอันดับหนึ่งเลยครับคุณเคน
อืม
คือเรื่องของปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ต
ครับ
สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์น่าจะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้แล้ว แต่ปรากฏว่ามันยังดีไม่พอครับสัญญาณโดยเฉพาะในที่ห่างไกลเนี่ยพัดเลยว่ามันยังมีมันยังมีปัญหา
ครับ ครับ
อีกอันนึงเนี่ยที่อยากจะพูดกันคือเรื่องของ digital skill หรือทักษะดิจิทัลนะครับ คือใครที่บอกว่า มีปัญหาไม่คุ้นเคยไม่มีทักษะดิจิทัล เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บอกว่าทำงานไม่ได้เรียนไม่ได้เลยนะครับ
อืม
ส่วนต่อไปนะครับคือเรื่องของเรื่องการเงินนะครับ ซึ่งก็เรื่องเรื่องของติดลบนะครับ อันนี้คนไทยเนี่ยบอกว่ามีปัญหาเรื่องการเงินนะครับสูงกว่าในภูมิภาคนิดนึง
อืม
ภูมิภาคอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของคนไทยอยู่ที่
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยรวมเนี่ยผมว่ามีแกปอยู่ สาม อัน เป็นช่องว่างอยู่
ครับ
สาม อัน ดินเนี่ยผมเปรียบเทียบคือทักษะแห่งอนาคต ถ้าเรามี growth mindset ถ้าเรามีทักษะที่เป็นเปิดรับความรู้ใหม่ๆ มันก็จะสามารถทำให้เราสามารถดูดสารอาหารออกมาได้นะอีกอันนึงคือแสงแดดนะครับ
อืม
แสงแดดผมเปรียบเทียบเหมือนกับดิจิทัลนะครับ มันปัจจุบันมันมีสาดส่องครับ แต่มันสาดส่องไม่ทั่วถึง
อืมเปรียบเทียบดีครับอืม
นะครับ หลายคนเนี่ยเข้าหาอินเทอร์เน็ตไม่ถึง อันดับสามครับ คือน้ำนะครับอันนี้ขาดไม่อยู่ไม่ได้เลยนะครับ
อืม
เพราะว่ามีดินมีแดด แต่ว่าถ้าน้ำคือการเงิน
ครับ
ถ้าการเงินเนี่ยมี gap อยู่เนี่ยจะขาดจะอยู่ไม่ได้ แล้วสิ่งที่เราค้นพบก็คือว่าเยาวชนเราพึ่งพาการเงินจากภาครัฐค่อนข้างเยอะนะครับ คนที่ยังเข้าไม่ถึงแหล่งการเงินแบบแบงก์เนี่ยในเมืองไทยยังมีค่อนข้างพอสมควร
ผมว่าทุกท่านเมื่อกี้น่าจะได้เห็นผลวิจัยไปแล้วแล้วก็เห็นโจทย์หลายอย่าง
ครับ
เห็นแกปที่น่าสนใจด้วย ในฐานะที่ทุกท่านเนี่ยเป็นคนให้แสงแดด ให้ดิน แล้วก็ให้น้ำ มีมุมมองอย่างไรต่อผลวิจัยเมื่อกี้ความท้าทายในแต่ละมุมมองของแต่ละท่านที่ทำงานแต่ละภาคส่วน
โควิดมากระตุ้นทำให้หลาย generation เข้ามามากขึ้นเนี่ยมันก่อให้เกิดเขาเรียก Digital Footprint อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งข้อมูลพวกนี้แหละครับ มันจะไปตัวช่วยให้การเข้าถึงบริการทางการเงินเนี่ยง่ายขึ้น
อืม
จากเดิมเราต้องมานั่งสมมติสมมตินะฮะจะเข้าถึงสินเชื่อทีขอสลิปเงินเดือนบ้างละ
อ่าใช่ครับ
ซึ่งเอ๊ะแล้วอาชีพใหม่ๆที่เขาไม่มีสลิปเงินเดือน
อืมฟรีแลนซ์เยอะแล้ว
กู้ กู้ไม่ได้เหรออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
หรือว่าอะไรข้อมูลที่เขาขายของเนี่ยขายดีแทบแย่ทำไมขอสินเชื่อไม่ผ่าน
ครับ
เนี่ยอันนี้แหละครับเป็นจุดจุดในเชิงนโยบาย ซึ่งเมื่อวันสองพันที่ผ่านมาธปทธนาคารประเทศไทยก็ได้มีการออกนโยบายที่ digital lending ขึ้นมานะฮะโดยสามารถที่จะเปิดโอกาสให้ใช้ข้อมูลที่ไม่ต้องเอาสลิปเงินเดือนมาแล้วคันนี้
อืม ฮะฮะ
ใช้ alternative เลยครับ ข้อมูลชำระเงินข้อมูลการใช้โทรศัพท์ก็ดี
ครับ
การจ่ายบิลให้ตรงเวลาอะไรเงี้ยครับ มันก็ไปเป็นตัว support กลไกของการขอสินเชื่อได้เป็นอย่างดี
อืม
นะครับรวมไปจนถึงเราเริ่มจะให้เปิดโอกาสให้มี พี ทู พี lending
ครับ
เข้าไป test ใน sandbox แล้ว
ครับ
ซึ่ง พี ทู พี ก็เป็นอีกกลไกหนึ่งนะครับในการที่จะทำให้คนที่มีโปรเจกต์ดีๆ อยากใช้สินเชื่อใช่ไหมฮะเข้าไปหาแหล่ง funding
แสดงว่าจริงก็เริ่มทำไปบ้างแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Digital Lending เอง
ครับครับ
หรือว่า Peer to Peer เอง ในในฐานะที่เป็นหน่วยงานเนี่ยภาครัฐดีป้าเองเนี่ยมีมุมมองต่องานวิจัยเมื่อกี้อย่างไรบ้างครับ
ผมคิดว่าจริงๆเป็นอีกหลักฐานหนึ่งนะครับที่ที่พิสูจน์ให้เราได้เห็นว่าวันนี้เรื่องของ
ครับ
disruption เนี่ยมันมาเร็วและแรงจริงๆนะฮะ วันนี้เราอยู่ใน wave ที่สามนะครับ wave อันแรกพัดผ่านไปวงการเพลงวงการวิทยุวงการทีวีนะฮะอันที่สองเป็นเรื่องของวงการสื่อยุคที่สามนี้เนี่ยมันเป็นยุคที่ดิจิทัลเข้ามา disrupt กว้างขึ้นนะครับตั้งแต่เรื่องของไลฟ์สไตล์ commerce การซื้อของนะครับการเรียนการสอนการทำงานนะฮะพอมันเกิดโควิดปุ๊บเนี่ยเรื่องของ ความต้องการที่จะ work from home หรือเด็กๆที่ต้องพยายามที่จะเรียนหนังสือจากที่บ้านจากที่ต่างๆนี้เนี่ยมันไม่มี infrastructure เตรียมเอาไว้นะครับยกตัวอย่างเช่นเนี่ยล่าสุดเนี่ยเราได้มีการไปดูตัวเลขนะครับกับทาง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คณะศึกษาศาสตร์นะฮะ
ครับ
เขาบอกว่าวันนี้เรื่องที่จะช่วยให้เยาวชนให้เด็กมีความรู้เพิ่มขึ้นเนี่ย อาจารย์มหาวิทยาลัยต้องการอะไร
อืม
นะฮะเขาบอกว่าอาจารย์อันดับหนึ่งเลยต้องการทักษะในการผลิตสื่อออนไลน์
อืม
เขาเตรียมการไม่ทันจริงๆผมดูจากข้อมูลที่ทาง Sea สรุปมาเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เรียกว่า confirm เลยว่าวันนี้ มันเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างรวดเร็ว
ของดรนี่ทำ e-learning แล้วก็ทำความรู้แบบใหม่ๆทั้งนั้นเลยเป็นเทคโนโลยีหมดเลยเนี่ย
ครับผม ครับผม ครับ
พอเห็นงานวิจัยแล้วในมุม learning มองเห็นอะไรบ้างครับ
ต้องเกริ่นก่อนว่าภาพใหญ่คือดิจิทัลทำให้ทุกอย่างเปลี่ยน แล้วผมว่า key ที่มันสำคัญคือตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่าดิจิทัลคืออนาคต แบงก์ใหญ่ๆบอกอยากจะลดสาขาทั้งหมด
อืม
พนักงานหมื่นคน คนทำดิจิทัลกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ทุกคนเป็นหลักหน่วยหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น gap ตรงนี้ถือว่าใหญ่มาก บางทีเรามองว่า เราอยากจะทำให้คนเข้า coding bootcamp สามเดือนทำทุกอย่างเป็น ผมว่าบางทีมันทะเยอทะยานไปนิดหนึ่งคือเราต้องบอกว่าคนเรียน coding แค่ สาม เดือนเนี่ยยังไงก็สู้คนที่เขาเรียนมา สี่ ปีไม่ได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่ามันเป็นเรื่องของการปลูกฝังตั้งแต่เด็กจนโตเนาะหลายครั้งครูจะไปสอนเด็ก ครูนี่แหละความรู้สู้เด็กยังไม่ค่อยได้ในเรื่องเทคโนโลยีเอ้ยทำยังไงให้เราปรับตรงนี้ขึ้นมาได้
อืม
ในเรื่องของการเลือกสายอาชีพ จริงๆ ความท้าทายของเด็กไทยกลุ่มหนึ่งเลยคือการเลือกว่าฉันจะเรียนอะไรดี คือเด็กไม่รู้แม้กระทั่งว่าอาชีพในอนาคตที่ดีมันคืออะไรนะครับ มันก็จะมี gap อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งส่วนนะครับ พอเข้าไปในมหาวิทยาลัยแล้ว gap ที่ใหญ่กว่าก็คือสิ่งที่เรียนกับสิ่งที่ตลาดต้องการ ก็ยังมี gap ที่ใหญ่มากอีกเหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็จะไม่บอกว่ามหาวิทยาลัยผิด แต่ด้วยเทคโนโลยีที่เปลี่ยนเร็วเนาะ คือมหาลัยเขาก็ไม่สามารถอัปเดตพวกนี้ได้ทันนะครับ แต่อันนึงที่ที่ Skooldio มีโอกาสได้ทำแล้วกัน คือนอกจากเราทำเรื่อง upskill reskill ทักษะสมัยใหม่นะครับ
ครับ
เราได้ไปทำแพลตฟอร์มให้หลาย ๆ หน่วยงาน เราได้เห็นกลุ่ม user ที่เป็นกลุ่มโรงเรียนกวดวิชาแล้วกัน อันนี้เป็นอันนึงที่เราเห็นเลยว่าช่วงโควิดเขาเติบโตเร็วมาก เพราะ motivation ของผู้เรียนชัดเจน เด็กทุกคนอยากเข้ามหาวิทยาลัยได้ อยากเข้ามหาวิทยาลัยดี ๆ ได้ สิ่งที่เราเห็นคือรัฐบาลสั่งปิดสถาบันกวดวิชาทั้งประเทศเนาะป้องกันโรคระบาด แต่เด็กปกติปิดเทอมนี่คือจังหวะที่เขาอยากจะเรียน
อืม
ทำยังไงดีปุ๊บออนไลน์มาเราเห็นตัวเลขเติบโตก้าวกระโดด เราเห็นพฤติกรรมน่ารักน่ารักห้าทุ่มเที่ยงคืนเด็กยัง on ยังนั่งเรียนกันอยู่ ตอนนี้เปิดเทอมแล้วเรายังเห็นพฤติกรรมน่ารักน่ารักต่อเนื่องเด็กพก iPad ไปโรงเรียนตอนเที่ยงยัง login เข้ามาเรียนนะพอเวลาเราพูดถึง lifelong learning จริงๆ ก็ผมชอบบอกให้ทุกคนอยากแบ่ง objective ให้ชัด เพราะจริงๆ การเรียนแต่ละคนไม่เหมือนกัน เรียนเพื่อ upskill reskill เพื่อหางานใหม่ มันต้องเข้มข้นในระดับหนึ่ง แต่พวกเราหลาย ๆ ครั้งเราทำงานแล้วติดอันนี้ทำไม่ได้ เรา Google เร็วๆ เราเจอ YouTube Tutorial สั้น ๆ สิบ นาที ฉันทำสิ่งนี้เป็น
อืม
ผมก็เรียกสิ่งเหล่านั้นว่ามันคือการ learning เหมือนกันเนาะซึ่ง work from home force ให้เราทำสิ่งนี้มากขึ้น เพราะมันไม่มีเพื่อนข้าง
ใช่
ๆ ให้เราสะกิดละว่าเฮ้ย อันนี้นะทำยังไงใช่ไหมเราก็ต้องต้องหาความรู้ด้วยตัวเอง
อืม
ซึ่งผมว่าสิ่งที่ผมชอบในโควิด คือมันบังคับให้เราได้ลองออนไลน์ไม่ได้แย่อย่างที่เราคิด
อืม
กับมัน force ให้เราอยู่ในนิสัยของการเรียนรู้มากยิ่งขึ้น
ครับ
นะ
ไปที่ฝั่งคุณดรสรุตบ้างครับ เจ้าภาพเลยที่ทำงาน report นี้ขึ้นมานะครับธุรกิจในองค์กรมีแพลตฟอร์มอะไรมาตอบโจทย์ pain point ทั้ง สาม ด้านเมื่อกี้บ้างไหมครับ
คำถามคือคนเนี่ยจะปรับตัวยังไงกับเวลาสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ ซึ่งเมื่อกี้ดรต้าพูดได้ตรงมากคือ motivation นะครับ motivation อย่างที่เราดูเห็นเนี่ยเราเห็นว่าคนเนี่ยมีการปรับตัวมากขึ้นที่ขึ้นมาขายของบน
อืม
Shopee ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเยอะมากขึ้นมากๆนะครับแล้วก็อย่างอย่างมีอย่างมีน้องคนหนึ่งที่เราไป in depth interview กับเขาเนี่ยที่บ้านเขาเนี่ยขายร้านค้าอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าเขาเนี่ยเป็นนักศึกษานะครับช่วงนี้เรียนที่บ้านเรียนออนไลน์ก็มีเวลาที่ไปช่วยคุณแม่ ก็นำของเนี่ยมาขายออนไลน์นะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ขายอย่างเดียวเพราะว่าคนคิดว่าเอาของขึ้นมาขายอย่างเดียวแล้วขายได้เขาเรียนรู้เรื่องการทำ marketing online marketing ต่างๆภายในภายในสี่เดือนเนี่ยเขาขายกางเกงเขาขายได้ไป สองพัน ตัวนะครับคือเก่งเก่งมากแล้วก็ก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมให้กับให้กับทางครอบครัวนะครับอย่างเราทำเป็นโปรแกรมเรียกว่า Shopee e-learning นะครับคือจริงๆใช่ครับเรามีเรามี
Shopee e-learning
Shopee University อยู่แล้วแต่เดิมนะครับแต่ว่าตอนนี้เรามาเรียนกันใหม่เป็นคอร์สใหม่เรียนเป็นซีรีส์
อ๋อ ฮะ
e-learning จบปุ๊บขายได้เลย หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นอยู่แล้วนะครับขายเป็นอยู่แล้วต้องการฝึก
อ๋อ
skill ที่มากขึ้นเช่นเทคนิคการถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็สามารถเข้าไปเสริม
ครับ
skill ในการขายตรงนี้ได้ ผมเห็นด้วยกับกับดรต้านะครับว่าคนในในปัจจุบันเนี่ยคนโดยเฉพาะคนไทยเองเนี่ยบางทีเนี่ยตอนเข้าเรียนเนี่ยยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาโตไปอยากอยากที่จะเป็นอะไรอยากทำอาชีพอะไรนะครับตอนนี้ในแง่ของแพลตฟอร์มเนี่ยซึ่งเราเห็นงานที่เป็นงานในโลกดิจิทัลงานในแพลตฟอร์มใหม่ๆ อย่างเรื่องของเกมที่ Garena มีอยู่เกมและ e-sport นะครับหรือว่า
ครับ
Shopee เองที่เป็นเรื่องของ e-commerce เนี่ยเราเห็นว่า มีเป็นงานอะไรที่เป็นงานใหม่ๆนะครับเราก็เลยสร้างเป็นแพลตฟอร์มชื่อ Garena Academy ขึ้นมานะครับเพื่อว่าให้ให้น้องๆที่อยู่มัธยมเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ว่าอาชีพในอุตสาหกรรมเกมและ e-sport เนี่ยมีอะไรบ้าง
ขอบคุณครับ
นี่คือทั้งหมดนะครับของ Thai Youth Challenges นะครับ in the next normal.